โลกยุคนี้สอนให้เราเร็ว แต่ไม่สอนให้เราทน วันนี้ MysticVerse888 จะพาคุณเข้าใจจิตวิทยาแห่งการทบต้น พลังเงียบที่ไม่ดัง แต่เปลี่ยนชีวิตคนที่เข้าใจมันได้ตลอดกาล ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จระยะยาว ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือความสามารถในการทำสิ่งธรรมดา โดยไม่หยุดเมื่อคนอื่นหยุด การทบต้นทำงานเงียบมาก จนหลายคนคิดว่ามันไม่ทำงาน แต่วันที่มันแสดงผล มันจะเร็วเกินกว่าที่คนเลิกไปแล้วจะตามทัน ถ้าคุณลงทุนกับตัวเองวันละเล็กน้อย อ่าน ฟัง ฝึก คิด และดูแลพลังใจ คุณกำลังสร้างผลลัพธ์ที่คูณตัวเอง โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รีบ แต่ให้รางวัลกับคนที่ไม่เลิก นี่คือพลังที่ 8 ของโลกที่ไม่มีใครสอนในโรงเรียน แต่เปลี่ยนชะตาคนได้จริง ถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนในวันเดียว แต่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดไปจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำ กดไลค์ แชร์ และติดตาม MysticVerse888 เพราะที่นี่เราไม่ขายแรงบันดาลใจชั่วคราว เราสร้าง Mindset ที่ทบต้นได้ทั้งชีวิต